วัดนี้ก็ณปัจจุบันเราก็เรียกว่าวัดมารีสมภพ ซึ่งเดิมเนี่ยร้อยกว่าปีตั้งแต่ก่อนรศร้อยยี่สิบแปดเนี่ยนะ วัดของเราอยู่ที่วัดน้อยบ้านปลายนานะ แล้วก็ เวลานั้นเนี่ยเราสร้างวัดเราก็มีก่อนรศร้อยยี่สิบแปดแล้วพออยู่ไปอยู่ไป ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยกลุ่มคริสตชนกลุ่มหนึ่ง ก็ได้มาอยู่ก่อนแล้วก็เลยชักชวนว่าให้กลุ่มคริสตชนย้ายมาที่นี่เพื่ออนาคตที่ดีกว่า วัดที่พวกเราเห็นนะปัจจุบันเนี่ยเป็นวัดหลังหลังแรกที่เป็นถาวรดีๆนะไม่งั้นแต่ก่อนก็เป็นเรือนไม้เป็นอะไรที่ทำเป็นวัดแล้วก็วัดนี้เนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วคุณพ่อวิชุกรก็เนื่องจากเห็นว่าวัดต่ำแล้วก็มีการน้ำท่วมในสมัยก่อนนั้นก็เลยทำให้ดำริขออนุญาตต่อสังฆมณฑล นะครับโดยพระคดีนันท์เกรียงศักดิ์นั้นก็ได้อนุมัติในการยกวัดให้สูงขึ้นอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับก็พระคดีนันท์ท่านก็ได้อนุมัติแล้วก็เสร็จสิ้นลงแล้วมาปีกว่า การบูรณะวัดเนื่องจากพอได้รับอนุมัติจากมิซังแล้วก็มีกระบวนการที่จะมีการยกขึ้นทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนเมื่อพอยกเสร็จเรียบร้อยก็เป็นวัดหลังเดิม ในโอกาสที่วัดหลังใหม่นี้เนี่ยก็ส่วนหลักสำคัญก็คือพระแท่นได้ทำใหม่ ธรรมะที่สำหรับใช้ประกาศพระวาจาก็เป็นสิ่งที่ทำใหม่ ตู้ศีลที่ที่ได้ติดอยู่ข้างฝาผนังซึ่งสามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สังฆมณฑลได้สนใจและเอาใจใส่และก็จะได้รับการเสกทั้งพระแท่นและก็ตู้ศีลด้วยครับ
สำหรับวัด ที่ได้รับการสร้างขึ้นมาเป็นต้นวัดที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ในหนังสือพิธีกรรมและในกฎหมายพระศาสนจักรก็ระบุว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ต้องได้รับการ เสกหรือบางครั้งอาจจะเป็นการถวายนะครับการเสกกับการถวายนั้นต่างกันตรงที่ความสง่าของพิธี การถวายนั้นจะเป็นการ มีพิธีกรรมที่สง่างามนะครับเราคงเคยเห็นการถวาย อาสนวิหารอัสสัมชัญเมื่อ การเปิดปีศักดิ์สิทธิ์เมตตาธรรมที่ผ่านมานะครับก็จะมีลักษณะของความสง่างามมีการใช้น้ำมันคริสต์มาแล้วก็ มีการเจิมรอบๆบริเวณวัดด้วยนะครับ สำหรับการเสกนะครับใน บริบทของวัดใหม่พอยกตัวอย่างอย่างเช่นวัดมารีสมภพที่บ้านแพนเนี่ยหลายท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะเสกแล้วมีการมีการเสกอีกหรือจริงๆแล้วนะครับปกติถ้าเสกแล้วเราจะไม่เสกอีกยกเว้นแต่ว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กฎหมายพระศาสนจักรกำหนดยกเว้นแต่ว่ามีการซ่อมแซมปรับปรุงใหญ่ที่อาจจะกระทบโครงสร้างของวัดเป็นต้นมีการเปลี่ยนแปลงพระแท่นนะครับที่บ้านแพนเปลี่ยนบรรณฐานใหม่แล้วก็ตู้ศีลใหม่เพราะฉะนั้นเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการซ่อมแซมใหญ่ในลักษณะนี้และมีการเปลี่ยน พระแท่นด้วยวัสดุที่ทำพระแท่นก็จึงต้องมีการเสกนะครับ บทเสกพระแท่นเนี่ยแน่นอนชัดเจนนะครับให้ความหมายว่าพระแท่นหมายถึงพระเยซูเจ้านะครับพระเยซูเจ้าซึ่งเป็นศูนย์กลางของการ ถวายมิสซาหรือของพิธีกรรมของคริสตชนนะครับการถวายกำยานเนี่ยให้ความหมายว่าพระแท่น นะครับนะเป็นพระแท่นที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย ถวายบูชาเพราะฉะนั้น ควันกำยานที่ขึ้นไปเหมือนคำภาวนาที่ขึ้นไปหาพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้นก็ขอให้คำภาวนาของประธานของผู้ร่วมพิธีขึ้นไปอย่างพระเจ้าและการถวายกำยานบริเวณกำแพงวัดนะครับทุกด้านเนี่ยก็หมายความว่าวัดเป็นสถานที่แห่งการสวดภาวนานะครับ หลังจากนั้นแล้วก็จะเป็นการปูพระแท่นนะครับแล้วประธานก็จะจูบพระแท่นเป็นครั้งแรกนั่นหมายความว่าพระแท่นได้รับการเสกแล้วการจูบเป็นเครื่องหมายของการแสดงความเคารพในประเทศไทยประธานอาจจะใช้ การกราบพระแท่นแทนนะครับการปูพระแท่นก็บอกกับเราว่าพระแท่นเป็นโต๊ะโต๊ะถวายบูชาของพระเยซูแล้วก็เป็นโต๊ะอาหารก็คือพระเยซูเจ้าเลี้ยงเราด้วยศีลมหาสนิทที่จะได้รับการเสกบนพระแท่นนะครับแล้วก็มีการวางเทียนบนพระแท่นก็ให้ความหมายว่าพระเยซูเจ้าเป็นแสงสว่างมีการตกแต่งดอกไม้ที่บริเวณพระแท่นวางนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นตอนเริ่มพิธีจะไม่มีพวกนี้เลยนะครับนะแต่เมื่อเสกพระแท่นแล้วก็จะมีนะครับ พิเศษนิดหนึ่งที่บ้านแพนเนื่องจากว่า ตู้ศีลก็เป็นการใช้ครั้งแรกเหมือนกันทำใหม่เพราะฉะนั้นหลังบทภาวนารับศีลนะครับเมื่อเมื่อรับศีลเสร็จแล้วเนี่ยจะยังไม่เก็บศีลเข้าที่ตู้ศีลแล้วก็ยังไม่เปิด ตะเกียงที่ข้างตู้ศีลเพราะยังไม่มีศีลอยู่ในนั้นนะครับเพื่อจะเริ่มใช้ครั้งแรกก็จะเอาศีลเนี่ยวางไว้บนแท่นก่อนนะครับหลังจากบทภาวนารับศีลแล้วประธานจะถวายกำยานแก่ศีลมหาสนิทในพระอบศีลหลังจากนั้นจะเชิญศีลมหาสนิทไปที่ตู้ศีล และหลังจากนั้นนะครับก็จะนำพระอบศีลใส่ไปในตู้ศีลแล้วก็จะถวายกำยานแก่ศีลมหาสนิทหลังจากนั้นก็จะภาวนาสักครู่หนึ่งแล้วก็กลับมานะครับนี่ก็เป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าแล้วก็เป็นเครื่องหมายเป็นคำภาวนาด้วยแล้วก็ให้เกียรติศีลมหาสนิทและก็ตู้ศีลซึ่งจะเปิดใช้เป็นครั้งแรก